สวัสดีกันด้วยนะครับ เอ่อ ก็ ก็ อยู่กับรายการ Phongkrit tv นะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนนำโปรไลเจอร์เวอร์ชัน สี่จุดสี่จุดสอง ด่าน stage พิเศษนะครับ โอเค ผมก็เคยทำ ทำคลิปแล้วแล้วนะครับ แต่ว่าคลิปผมถูกแบนนะครับ ผมก็ต้องมาทำใหม่นะครับ ก็ขอโทษเพื่อนๆที่ รอ ติดตามผมอยู่นะครับ ที่ผมไม่ได้ทำคลิปตั้งนานก็คือ โทรศัพท์ผมมันพังนะครับ โอเค เรามาเข้าเรื่องกันดีกว่า ลิงก์อยู่ด้านล่างเช่นเคยนะครับ ลิงก์โปรสเตจพิเศษนะครับ ก็ให้เรากดแตกไฟล์ไปนะครับ แล้วก็ให้เราเข้าไปในนี้ ที่ ในแฟ้มที่มันแตกไฟล์มาให้นะครับ เข้าไปครับ ปรากฏเลือกทั้งหมดเลยนะครับ โอเค จะให้ มันจะให้เรากดคัดลอกหรือตัดก็ได้นะครับ แต่ผมจะ คัดลอกนะครับ ก็ให้เราเข้ามาที่ Android แล้วก็ Data นะครับ แล้วก็ Line Ranger นะครับ แล้วก็ อาร์ อี เอส นะครับ เออ ก็ ให้เราทำการกดวางไปนะครับ โอเค ถ้ามันขึ้นอย่างนี้ก็ไม่ต้องตกใจนะครับ กดติ๊กแล้วก็เขียนทับนะครับ แค่นี้ก็ได้แล้วครับ เดี๋ยว เราไปดูว่า มันจะเป็นยังไงกันนะครับ โอเค โอเค เราก็ เข้ามาถึง ในตัวเกมแล้วครับ เอ่อ ให้เข้าไปในสเตจพิเศษเลย แล้วก็เลือกด่านในสักด่านหนึ่ง แต่ผมจะ เอาเป็นลูกบาศก์เวทมนต์ ด่าน รองสุดท้ายนะครับ โอเค นี่ครับ มันก็จะเป็นอย่างเงี้ยนะครับ ศัตรูก็ ออกมาหรือเปล่า ออกมาอยู่ครับ แต่มันจะตีป้อมได้เฉยๆนะครับ เนี่ยนะครับ ก็ ช่วยทำให้ง่ายขึ้น นิดนึงนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่กด กดไลค์แล้วก็กด ซับสไครบ์ จนมาถึง หนึ่งพัน ซับแล้วนะครับ ก็ขอบคุณจริงๆนะครับ โอเค คลิปนี้ก็ สวัสดีครับ